เล่นกับการ์ดญี่ปุ่นได้ เป็นภาษาอังกฤษ search ง่าย ลง Google ก็รู้คำแปล ไม่มี hand trap มาเยอะแยะกวนใจเหมือนยุคนี้ แต่เป็นการ์ดที่ทันยุคนี้แล้ว และนี่คือ Creation Pack 01 ครับผมนะฮะ ของที่ออกมาบล็อกใหญ่บล็อกแรกของ English Asia Edition นะครับ โอ้โห หน้ากล่องมาก็บ่งบอกแล้วว่าเราจะเจอกับอะไรนะครับ ยุคสมัยแห่งการ synchro แต่ข้างในนี้ยังมีอีกหลายทีมนะครับ ที่เป็นทีมใหม่ๆ นะฮะ เอ๊ะ มีคาชัตยาหรือยัง <laughs> เอ๊ะมีเทียราเมนหรือยัง ที่แน่ๆมีรูนิกแล้วแน่ๆนะฮะ อยากเปิดใจจะขาดแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับผมร้าน Modern Card นะครับผมตั้งอยู่ที่อาคารออเววันนะครับ เจ้าของร้านหล่อบอกกันทุกคลิปนะครับผมนะ ใครสนใจการ์ด จากทั่วสารทิศเชิญไปดูได้ไม่ได้มีแค่ยูกินะวันพีซก็มีนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณ บริษัทคิสแอนคิดประเทศไทยจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าการ์ดยูกิโอถูกต้องตามลิขสิทธิ์แท้รายเดียวของไทยจากโคนามิกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ มาเรามาดูกันว่าใน1กล่องแล้วก็มีบวก1แพ็คเหมือนกับบล็อกใหญ่ของฝั่ง JP เลยนะครับผมนะฮะเป๊ะๆเลยนะ30ซองบวก1นะครับผมนะจะมีอะไรกันบ้าง ตัดครับ ขอตัดก่อนครับ มาตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ30ซองนะครับใน1บล็อกมี30ซอง1ซองมี5มีการ์ด5ใบนะครับผมนะฮะ ตอบคำถามกันนิดนึงหลายคนถามมาว่าเอ๊ะพี่ครับเอเชียเนี่ยไม่ได้หมายถึงญี่ปุ่นเหรอครับแล้วหมายถึง ประเทศอะไรกันบ้างนะครับดูที่หลังซองนะครับ เอเชียนะครับผมนะฮะ Edition ที่เป็นการ์ดภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะวางขายในฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์นะครับผมนะฮะนี่เป็นไงบริษัท Kiss and Kiss Thailand เป็นไงโอ้โหโคตรเท่เป็นไง Product Origin Thailand เป็นไงงอ หล่อๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเก็บซองก่อนนะฮะ นะนั่นแหละคือเอเชียนะครับประเทศที่บอกไป Japan ก็คือจะเป็นประเทศเฉพาะนะครับประเทศต้นแบบนะจ๊ะ มาดูกันซิว่า rate การออกเนี่ย1กล่องเนี่ย1บล็อกใหญ่เนี่ย อะไรมันออกกันบ้างนะครับแล้วมีทีมไหนกันบ้างนะครับ รูนิกก่อนเลย อะไรเนี่ยเวแลน อันนี้เพียวลี่ มานาดูม โฮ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 อันเชน ของมันดี อ่ะหมีอวกาศก็มาสแกโคร มีคังโกะมาแล้วครับ ultra ใบแรกออกแล้ว ผมไม่รู้ว่า rate มัน ยากง่ายแค่ไหนนะครับผมนะฮะแต่ ultra มาแล้ววีซัสสตาร์ฟอร์สครับมาเป็น ultra นะจ๊ะ จัดเรียงก่อนเลย นี่สแกครอ เนมูเลเลีย ลูนิกโอ้อันนี้เป็นซูเปอร์ครับผมนะฮะเวเลนนะครับผมนะ เวเลน อู้ อีโวซอสแกคลอก็จะมีเก่าๆใหม่ๆผสมกันเลสคิวเอสนะครับว้าเอ๊ะเมื่อกี้เห็นอะไรมีคังโกะครับผมเป็นซูเปอร์มาอีกหนึ่งใบโอเค มาซูเปอร์2แล้วมา ไหนอัลเตอร์ไกส์ครับผม เวแลนสแกคลออีโวซอ SQS ฮาไคสแกคอติดเรียกภาษาญี่ปุ่นอยู่นั่นแหละฮะฮาไคฮะใคร ฮะไม่รู้ใครมีคังโกะนะครับผมจังคอนเวอร์เตอร์มาเป็นแล ดิซินโคลโอ้โหไอตัวนี้เก่งนะพลัง 2,000 เหลืองอ่อยมาเลย4ดาวนะครับผมนะฮะโยซอเวแลน หมีครับผมหมีซินโครดาวเดียวมาเป็นแลนะครับผม อ่านไป ฟอยเพิ่งออก3ใบ อัลตไก ฮะไคอีโวซอสแกคลออัลตไก รูนิก ฮะเจ็ตวอริเออร์ครับผม มาเป็น normal อันนี้แลครับผมเฮเวอรี่เกตออมิคังโกะนะยูซอโนเบิลไนท์ก็มาเห็นไหมเอ๊ะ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 อะไรเอ๊ะเอ๊ะอะไร จึงเขาให้น่าจะเป็น ultimate ใช่แหละ ultimate rare ครับผมมานาดูมนะรามฮาร์ดมาแล้ว สงสัยจะได้เล่นมานาดูมเว้ย <laughs> แต่ละกล่องออกไม่เหมือนกันนะบางคนก็เน้นไปทางแบบว่าฟอยบางคนเนี่ยเน้นแบบว่าหนึ่งธีมไปเลยนะครับของผมตอนนี้ก็ยังกระจัดกระจายอยู่นะ ดูกันนะครับผมว่ามันมีธีมอะไรแบบคร่าวๆนะครับเพียวลี่ ยูซอ อ่ะมีอีกปึ้ง แยกเป็น3ปึ้งนี่แหละ มีคังโกะ ยูซอ ยูซออะไรเนี่ยโอเวอร์เทค โคอัตลาสนะครับผมไดโนเสาร์ใบนี้เก่าและใบเก่าเลยนะครับผมนะมาเป็น ultra นะมา ultra ใบที่2นะฮะอย่างเขือเลย <laughs> อินเฟอร์โนเบิลไนท์ เลสคิวเอสหมี เวแลนแลลูนิก เวแลน อัตไก โรสซินครอนโอ้ไม่เจอกันนานอู้มีคังโกะครับผม มีคังโกะตัวนี้โอฮิเมะเป็น secret นะครับผม secret ออกมาแล้ว secret ออกมา1ซูเปอร์3 ultra 2ไปกันต่อจ้ะ เพียวลี่อย่างนี้ดีกว่า เอ๊ะอัลเตอร์ไกด์ใบนี้รู้สึกจะเป็น จะเคยเป็นการ์ด promo ไม่ได้อยู่ในซองรีมานะครับ ดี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 เบบี้ซาลัส เวทเวแลนอีกหนึ่งใบ แม่ ซุปเปอร์นะครับผมนะ มิ Domination SQS Scarecrow Runick โอ้ Unchained Soul of Anguis จะเป็นเนื้อแองกัสเรื่อยเลยซุปเปอร์นะครับผมนะฮะซุปเปอร์ใบที่1 2 3 4 5แล้ว ใบที่5แล้วนะ ดูกันต่อครับ โอ้ พูเทราโนดอน แต่มาเป็น rare นะอันนี้เอเพียลี่ Unchained Noble Knight เนมูเลเลีย ไอใบนี้เคยอยู่ในSD ของไดโนเสาร์นะครับผมเป็นซุปเปอร์นะ มานาโดม Lost World นี่ก็เช่นกันนะครับ feel ของไดโนเสาร์แม่สงสัยต้องเล่นไดโนเสาร์ซะแล้วเราเปิดกล่องมาเจอแบบนี้ Lost World นะครับ Survivor End อีกแล้ว นะ Excel โอ้ Lost World อีกแล้วได้เล่นแน่ครับผมตัวผมเองนี่นะ ได้เล่นไดโนเสาร์แน่ๆนะแม่ Scarecrow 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 โอ้อันนี้ของดี อันนี้ของดี เดี๋ยวเอาไว้เล่นได้นะครับผมนะฮะ Back to Basic อันนี้มาดอนอักโชซารัสนะครับผมนะ ตัวนี้ก็ดีอ่ะ Unchained ครับผม Unchained Soul Abominable Unchained Soul นะครับผมตัวนี้มาเป็นซูเปอร์ ถึง โอเค ซูเปอร์ออกไปกี่ใบแล้ว1 2 3 4 5 6แล้ว มานาดูมอินเฟอร์ ไหนดูซิโอ้โห ชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมครับ ในกล่องนี้ผมได้เล่นไดโนเสาร์นะฮะ กล่องมันจะเลือกคนนะครับ <laughs> บางคนที่ได้ Runick แบบครบๆเลยนะ เล่น Runick ได้เลย บางคนก็มีคังโกะครบๆเลยนะครับ แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับผมนะฮะ มาแล้ว ultra ใบที่3นะครับเอโวซอโซดานะครับผม เจ๋งดี แล้วก็อู้ ซูเปอร์ใบสุดท้าย มีคังโกะ Fire Dance นะครับผมนะฮะ เรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน โอเค เอ๊ะ เราลืมอะไรไปเปล่า เราลืมแพ็คนี้ อ้าว มาตัดดู ดูซิได้อะไร จะได้ Prismatic ไหมนะอะไรนะ Quarter Century สิ มาลุ้นกันครับ จึง เป็นเวทครับ ไม่เวทก็ Pendulum เวทแหละ แล้วจึงเป็น secret ด้วยเวทของ Runick ครับผม สวยงามน่ารักน่าชัง อ่ะ อย่างที่ผมบอกไปนะธีมมันมีเยอะมาก แล้วแต่ละกล่องเลือกคนมากเลยอะ <laughs> อย่างกล่องเนี้ยผมได้ธีมไดโนเสาร์เยอะมากที่เป็นอันต้านะครับผมนะฮะ แล้วก็พวกการ์ดเสริมต่างๆเนี่ยใช้เล่นได้เลยนะ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกไปก็คือพวก hand trap มันยังไม่ออก มันยังไม่มากันเยอะนะครับผมนะฮะ เพราะฉะนั้นพวกของขัดต่างๆเนี่ยจะยังน้อยอยู่ ช่วงนี้แหละสนุกนะครับผมนะฮะ เอาของเก่ามาเล่นธีมใหม่ เอาธีมใหม่ไปเล่นกับของเก่านะครับผมนะฮะ จัดเป็น deck อังกฤษล้วนไปเล่นตามร้านสนุกดี ตอนนี้ตามร้านต่างๆเนี่ยเริ่มตื่นตัวกับการ์ดภาษาอังกฤษแล้วก็ให้การแข่งขันแบบ เฉพาะกับการ์ดที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับผมนะ ฉะนั้นลองจัด deck ภาษาอังกฤษไปเล่นดูนะครับผมสนุกนะ อย่างที่ผมไปแข่งมาเมื่องานลอยกระทงนี่เป็น side event นะครับผมนะ สนุกมากเลยนะครับผมนะ ใช้การ์ดภาษาอังกฤษที่ ไม่มีขนาดไม่มี hand trap ก็ยังเก่งกาจสามารถนะครับผมนะฮะ อ่ะ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของบล็อกนี้นะครับสำหรับ Creation Pack 01 เดี๋ยวมันจะต้องมีตามมาอีกนะครับผมนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีมาแน่นอนนะฮะ และเป็นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเป็นชื่อของบล็อกที่เคยออกเป็น JP ด้วยนะครับ แต่การ์ดเนี่ย รูปแบบของการ์ดจะมีเยอะมาก ยัดเข้ามาในกล่องนี่เป็นร้อยๆแบบอะ ในหนึ่งชุดนะครับผมนะฮะเพราะนั้นการ์ดที่ได้เนี่ยมันกระจัดกระจายแน่นอนนะครับผมนะฮะส่วนเรื่องราคาต่อใบเนี่ยลองไปหาสืบกัน แล้วก็ อันนี้คงไม่ต้อง <laughs> อาศัยคำแปลอะไรมากมายนะ เพราะว่าเป็นอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษที่สามารถเอาเข้า Google แล้วก็ search กันได้ง่าย ๆนะครับผมนะฮะโอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมนะฮะแล้วเดี๋ยวมีกล่องหน้าจะมาเปิดให้ดูกันอีกว่า rate ออกมันเป็นยังไงกันได้อะไรบ้างคร่าวๆนะวันนี้ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ลาทุกท่านไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย